สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตาม ที่ ติดตามทุกท่านก็ดีนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้นะครับ สำหรับ มนุษย์เรานะครับ ทั่วไปนะครับ เรา มักจะ ทุกวันนี้เราต้องพึ่งพาครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวพัดลม ทุกอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าล้วนแล้วแต่เป็นนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็น เครื่องมือทุ่นแรงของเราทุกอย่างนะครับ เป็นความอำนวยความสะดวกสบายของเราทุกอย่างคือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ คนเรานั้นนะครับ จะหลีกหนีไม่ได้นะครับ กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทุก ๆ อย่างนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า อำนวยความสะดวกให้แก่ เราทุกท่านนะครับ มาอย่างยาวนานแล้วก็อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ที่พังลงนะครับ นะครับ เราก็ต้องการที่จะไปซ่อมนะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณในการซื้อตัวใหม่นะครับ ค่าซ่อมค่าใช้จ่ายก็ ถูกลงกว่าการที่เราไปซื้ออันใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พัดลมหม้อหุงข้าวทุกอย่างนะครับ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถ้ามันเสียแล้วเราก็ต้องไขว่คว้าหามาทดแทน ตัวเก่าที่เสียไปนะครับ และแล้ววันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับ เทคนิคนะครับ การเช็คไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เช็คระบบนะครับ เบื้องต้นนะครับ ว่ามันเสียจาก เหตุใดนะครับ ว่ามันเป็นอะไรถึงเสียนะครับ การเช็คระบบ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมแซมนะครับ ก็ถ้าเราสามารถซ่อมแซมเองได้ก็ซ่อมแซมซ่อมแซมเองนะครับ ถ้าเราไม่สามารถถือ เกินจากความสามารถของเราไปเราก็ควรจะเอาไปให้ช่างนะครับ ก็ สอบถามนะครับ ช่าง บ้านๆเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ช่างที่รับจ้างซ่อมทั่วไปนะครับ และแล้ววันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาเช็คกับระบบไฟนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้มันไม่ติดนะครับ มันไม่ติดนะครับ ก็ ก่อนนี้เคยใช้นะครับ มันก็ติด แต่ณตอนนี้มันไม่ติดนะครับ นี่คือไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คไฟให้ดูครับ ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ นี่ครับ มีไฟนะครับ ครับ นี่คือสายปั๊มน้ำนะครับ นี่ เสียบเข้าไป ปั๊บ มันไม่ติดนะครับ การเช็คเบื้องต้นนะครับ เราควรทำอย่างไรนะครับ มาดูด้วยผมนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ นี่นะครับ สายไฟนะครับ สังเกตดูสายไฟนะครับมันเข้ามาในจุดนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้น่าจะระบบก็น่าจะทำดีแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวเปิดปิดนะครับ มันไม่น่าจะเสียนะครับ เราไล่มานะครับ ไล่สายมา มันพุ่งออกจากตัวนี้มานะครับ พุ่งออกจากฝั่งนี้มา มาอยู่ฝั่งนี้ครับ ให้สันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะเป็นกลไกและระบบนะครับ ในการจ่ายไฟไปหามอเตอร์ การเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้เราถอด ถอดตัวสุดท้ายที่ไฟไปสิ้นสุดนะครับ สายไฟไปสิ้นสุด ณ จุดนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตดูตัวสิ้นสุดของสายไฟนะครับ แล้วเราให้ถอดเช็คดูนะครับ ว่ามีไฟมาไหมระบบอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ ทุกชนิดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกชนิดนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ให้ไล่จากสายไฟนะครับ ให้เช็คไฟว่ามีไฟมาไหมนะครับ ถ้าเราทำเองนะครับ ถ้าเราไม่ทำเองเราก็ ให้ช่างนะครับ นี่นะครับ พอถอดออกมาแล้วมาเจอหน้าตาแบบนี้คือ สายไฟแล้วก็มาเจอระบบมันนะครับ ทุกชนิดเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีระบบแบบนี้ทุกชนิดนะครับ คือตัวจบแล้วก็มีตัวจ่ายไฟนะครับ เราทำการเช็คใหม่อีกรอบนึงนะครับ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่ช่างแล้วก็ระมัดระวังเดี๋ยวจะโดนไฟฟ้าดูดเอานะครับ เสียบไปเลยนะครับ นี่ผมเสียบไฟไปแล้วนะครับ มาทำการเช็คนะครับ เช็คไฟอีกทีนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ทำไมถึงไม่มีไฟนะครับ เพราะว่านะครับ เช็คใหม่อีกรอบนะครับ ไขควงวัดไฟผมใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ เช็คให้เพื่อนดูเลย อ่าใช้ได้ครับ ไฟไม่มา เดี๋ยวผมเช็คที่ ต้นต้นทางอีกทีนึงอ่า ต้นทางมานะครับ นี่ผมคือเช็คที่ปลั๊กนะครับ แสดงว่าปลั๊กไม่เสียนะครับ ปลั๊กไม่เสียไล่มาในจุดนี้ สายตัวนี้มาสุดที่ตัวนี้ นะครับ อ่า ไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ไม่มีไฟนะครับ อ่า ไม่มีไฟ โอเค ไม่มีไฟรู้เรื่องนะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ ระบบไฟว่ามันไปจุดที่ไหนตัวไหนเป็นตัวสตาร์ทนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าไดไม่เสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ ให้เช็คที่ระบบไฟก่อนนะครับ ว่าตัวสตาร์ทไฟตัว ตัวจ่ายไฟนะครับทำงานปกติหรือเปล่า ถ้าทำงานไม่ปกติก็ให้เรา ลองดูนะครับ มันจะมีหน้าสัมผัสอยู่นะครับ สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสวิตช์หรือเป็นตัวสตาร์ทไฟนะครับ มันจะมีหน้าสัมผัส การปล่อยไฟนะครับ ให้เราไปเช็คดูในจุดนั้นครับ ตัวนี้ผมดูแล้วนะครับ มันมีหน้าสัมผัส เพราะว่า เมื่อมันไม่ได้ใช้นานๆนะครับ หน้าสัมผัสอาจจะทำมีการสึกสึกหรอหรือ เกิดตะกันนะครับ ตะกอนขี้เกลือนะครับ เข้าไปอุดอุดตันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คเบื้องต้นในในจุดนี้ก่อนว่ามีตะกอนหรือ ขี้เกลืออะไรเข้าไปติดหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พอเอามาใช้มันก็ไม่ติด ก่อนหน้านี้มันติดนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่ามอเตอร์ไม่เสียแน่นอนนะครับ ทำการซ่อมนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปไล่ดูนะครับ อืมตัวนี้มันเด้งได้ ปั๊มน้ำตัวนี้มันมีสปริงเด้งรับกับตัวจ่ายไฟนะครับ ถ้าเป็นพัดลมมันจะมีสวิตช์ เปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ นั่นคือตัวสตาร์ทไฟนะครับ ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวก็จะเป็น ฟิวส์นะครับ ฟิวส์หม้อหุงข้าวนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ตัวสตาร์ทไฟนั่นก็คือฟิวส์นะครับ ตัวที่ผ่านฟิวส์หม้อหุงข้าวนะครับ ก็บางท่านไม่รู้นะครับ ก็ ถือโอกาสแนะนำไปเลยนะครับสำหรับการซ่อมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ถ้าผมมีโอกาสหรือ ถ้าจุดไหนเสียนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็ซ่อมบำรุงให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยการแนะนำให้เพื่อนๆไปซ่อมตามนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาซ่อมไดนะครับ ผมคิดว่า ไม่ได้รื้อมอเตอร์นะ เช็คนะครับ อืม วันนี้ผมจะ ไม่มี กระดาษทรายนะครับ ผมจะใช้ปลายไขควงวัดไฟนะ แซะแซะแงะแงะจุดสัมผัสนะครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นตะกันหรือขี้เกลือที่จะเข้าไปติดนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าติดก็แสดงว่า เป็นที่ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ติดก็ต้องไปไล่ระบบอีกทีนึงนะก็ไปตามเนื้อผ้าแล้วก็ไปตามหน้างานก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ถอดไฟแล้วครับ ไม่อันตราย ถอดไฟแล้วครับ เพื่อเป็นการ นี่ครับ เคลียร์เคลียร์หน้าสตาร์ทไฟนะครับ เพราะว่าสายนี่มันมา มันอาจจะมีจุดสัมผัสตรงนี้นะครับ หน้าทองแดงนะครับเขี่ยเขี่ยทองแดงมันดูนะครับ อ่ะ แค่พอประมาณนะครับ กะว่ามัน กะว่ามัน ไม่สกปรกนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรติด มาเช็คอีกทีครับ ถ้าไม่ติดก็คือต้องรื้อนะครับถ้าไม่ ถ้าติดก็ฟุกไปแล้ว ฮะ อ้าว ใช้ได้ครับพี่น้องเพื่อน อ่ะฟังเสียงครับฟังเสียง นี่นะครับ ฟังเสียงครับ เป็นที่จุดสัมผัสนะครับเพื่อนๆไดตัวนี้เป็นที่จุดสัมผัสนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการเช็คนะครับเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆนะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับที่จะพังนะครับ ให้เราจำให้ดีนะครับ ว่าเรารื้อรื้อออกมาแบบไหนให้ประกอบไปแบบนั้นนะครับให้เช็ค ที่ตัว สตาร์ทไฟก่อนนะครับ ถ้าเป็นพัดลมก็มันมีปลั๊กแล้วตัวสตาร์ทไฟมันเป็นสวิตช์แน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวนะครับตัวสตาร์ทไฟนะครับก็คือ ตัวกด ทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็สวิตช์สวิตช์ ฟิวส์หม้อหุงข้าวนะครับเป็นสวิตช์จ่ายไฟไปนะครับ และตัวนี้ตัวสั่งงานก็คือตัวกดนะครับ สั่งงานเพื่อให้หม้อหุงข้าวทำงานนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นนะครับมันจะมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกหมูนะครับมันก็จะมีแปรงถ่าน แปรงถ่านอยู่ข้างในนะครับนั่นคือจุดกำเนิด ของการสตาร์ทไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมูหินเจียหรือว่า สว่านนะครับล้วนแล้วแต่เป็น มีตัวจุดสตาร์ทนั่นก็คือนี่ครับสวิตช์ สวิตช์นะครับ ให้เราเช็คเบื้องต้น ได้เลยนะครับ ลูกหมูก็เป็นสวิตช์แล้วก็ถ่านนะครับแปรงถ่าน ชุดนี้ก็น่าจะมีแปรงถ่านด้วยครับคือไฟเข้าไปหาแปรงถ่านทั้งหมดนะครับให้เราเช็คได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยแล้วกันนะครับก็ต้องขออำลาเพื่อนๆไปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารุ่นใดยี่ห้อใดนะครับถ้าผมมีโอกาสนะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้า ถ้ารักหลายๆนะครับก็กดติดตามให้ได้ครับติดตามช่องให้แน่พี่น้องเอ้ยก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแล้วก็เทคนิคในการเฮ็ด เฮ็ดคลิปดีๆนะครับการนำเสนอบ่ว่าสิเป็นอันหาอยู่หากินบ้านๆทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับตอนพี่ตอนน้องเฮานะครับ คอยเป็นอุปทานในการเฮ็ดนะครับการซ่อม บ่ว่าสิเป็นการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ เครื่องซักปอกซักผ้าทุกอย่างนะครับ พี่น้องเอ้ย สิมาแนะนำถ้ามีโอกาสนะครับให้เพื่อนๆได้รับเทคนิคดีๆนี่ไปปรับปรุงใช้ครับ ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับหากหลายๆกดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม